พูดถึงเยอะค่ะช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะคะแต่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของคนร้ายได้ลอบขโมยตัดขนหางช้างหลายเชือกในปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะนำไปทำเป็นเครื่องประดับหรือว่าเครื่องรางของขลังเจ้าหน้าที่เจ้าของนะคะปางช้างก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยจับกุมคนร้ายค่ะ พนักงานสอบสวนพร้อมชุดสืบสวนสถานีตำรวจแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นโรงเลี้ยงช้างปางช้างแม่สาที่อำเภอแม่ริมค่ะที่ช้างพังฟ้ารุ่งอายุสี่ปีและช้างสีดอพันเพชรถูกคนร้ายขโมยตัดขนหางช้างทั้งสองเชือกรวมกว่าสี่สิบเส้น ซึ่งหางของพลายสีดอพันเพชรจะมองเห็นชัดเจนว่ามีร่องรอยการใช้ของมีคมตัดจนเห็นเป็นตอค่ะซึ่งทางด้านของนางอัญชลีกรมาพิจิตรผู้บริหารปางช้างแม่สาบอกว่าไม่ทราบว่ามีการลักลอบขโมยตัดไปเมื่อใดนะคะแต่พบว่ามาเห็นช่วงที่สัตวแพทย์ตรวจสุขภาพช้างสีดอพันเพชรแล้วก็ได้ใช้หางปัดใส่สัตวแพทย์ควานจึงจับหางไว้จนสังเกตพบว่าขนส่วนหางถูกแอบตัดไปบางส่วนจนแหว่งไปแล้วนะคะหากไม่สังเกตก็จะไม่ทราบเลยค่ะจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาตรวจสอบเพื่อสืบหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีนะคะทางนี้เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีการตัดขนส่วนหางเพื่อทำเครื่องประดับกำไลหรือว่าทำเป็นแหวนซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเครื่องรางของขลังค่ะซึ่งก็เชื่อกันว่าช่วยปัดเคราะห์นะคะคนที่มีเคราะห์นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบราณปกติช้างจะใช้หางโบกพัดไปมาเพื่อไล่แมลงหรือว่าป้องกันศัตรูที่มาด้านหลังซึ่งทางปางช้างเองก็จะได้มีการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมและเฝ้าระวังให้มากขึ้นค่ะ
คุณอัญชลีนะครับยังได้บอกอีกครับว่าขนหางที่หลุดตามธรรมชาติก็มีครับแต่ว่าส่วนของช้างสองเชือกเป็นการขโมยช้างนะครับซึ่งถือว่าช้างเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติหางถือว่าเป็นคชลักษณ์ของช้างด้วยครับและไม่อยากให้ใครมาทำอะไรกับช้างขนาดเวลาช้างล้มยังฝังทั้งตัวไปทั้งหมดไปกับช้างนี่นะครับให้ติดตัวไปตามช้างและรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นและไม่อยากให้ใครมาทำอะไรกับช้างในปางอีก จึงมีการเร่งสำรวจนะครับช้างที่เหลือที่มีอยู่ในขนาดนี้อีกเจ็ดสิบเชือกด้วยกัน
ค่ะ
ไม่เคยได้ยินข่าวแบบนี้มาก่อนเหมือนกันเนาะ
ใช่